892 ล้านดอลลาร์ครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย มันคือเงินจำนวนมหาศาลที่แบบหายไปจากตลาดในชั่วข้ามคืนเดียวเลยนะ และเบื้องหลังตัวเลขที่มันดู โห เยอะขนาดนี้เนี่ย มันคือความเจ็บปวดของคนจริง ๆ นะครับ เป็นนักเทรดหลายคนเลยที่เจอเข้ากับประโยคนี้ นักเทรดเปิด Long ช้ำใจ คือมันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆอะแต่มันคือความเสียหายที่ส่งผลกระทบกับชีวิตคนจริง ๆ แบบหนักๆเลย โอเค งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ มาแกะรอยเรื่องนี้กันกับคลื่นช็อก 892 ล้านดอลลาร์ เราจะมาดูกันว่า ไอเหตุการณ์ล้างพอร์ตครั้งมโหฬารเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วทำไมมันถึงได้รุนแรงเบอร์นี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะคำว่าเปิด Long เอยล้างพอร์ตเอยที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย เอาเข้าจริงแล้วมันแปลว่าอะไรกันแน่ คือถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูซับซ้อนจัง ไม่ต้องห่วงเลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันเลย มาครับ เริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เรามาถอดรหัสภาษากันก่อน มาทำความเข้าใจคำศัพท์พื้นฐานที่มันสั่นสะเทือนตลาดในครั้งนี้กัน อธิบายง่าย ๆ แบบนี้เลย การเทรดเนี่ยมันก็คล้ายๆ กับการทายอนาคตนั่นแหละครับ ถ้าเราคิดว่าราคาจะขึ้นไปเลยนะ พุ่งขึ้นไปเหมือนจรวดเลย แบบนี้เขาเรียกว่าการเปิด long position แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามองว่า เฮ้ย ราคามันจะลงนะ ดิ่งลงมาเหมือนคนโดดร่ม อันนั้นก็จะเรียกว่า short position ครับ แล้วในเคสนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย กลุ่มที่โดนผลกระทบเต็มๆเลย ก็คือกลุ่มที่เปิด long position นี่แหละครับ พูดง่ายๆ คือพวกเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ ว่าราคามันจะต้องขึ้นแน่ ๆ แล้วอะไรมันผิดแผนล่ะ ก็ในเมื่อแทงว่าจะขึ้น แต่ราคามันดันสวนทางร่วงลงมาแบบหนักมาก ซึ่งนี่แหละครับ มันจะพาเราไปรู้จักกับอีกคำหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือคำว่า liquidation หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าการล้างพอร์ตนั่นเอง liquidation หรือการล้างพอร์ตเนี่ย มันคือฝันร้ายของนักเทรดเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ มันคือการที่ระบบมันบังคับให้เราปิดออเดอร์นั้นไปเลย เพราะเราขาดทุนเยอะเกินไปแล้ว เกินเงินที่เราวางค้ำประกันไว้ หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยนะ ก็คือพอร์ตแตกนั่นแหละครับ โอเค มาถึงส่วนที่น่าสนใจมากๆครับ ปรากฏการณ์โดมิโน เราจะมาดูกันว่า แค่ราคาที่มันลดลงนิดเดียวเนี่ย มันไปจุดชนวนให้เกิดความเสียหายที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ได้ยังไง และนี่ครับ คือตัวแปรสำคัญเลย เป็นเหมือนส่วนผสมลับที่เข้ามาขยายทุกอย่างให้มันใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะกำไรหรือความเสียหายก็ตาม สิ่งนั้นก็คือ leverage ครับ leverage มันคืออะไร มันก็คือการที่เรายืมเงินมาเทรด เพื่อให้เราสามารถเปิดออเดอร์ที่ใหญ่กว่าเงินทุนที่เรามีจริง ๆ ได้นะครับ ข้อดีคือมันทวีคูณกำไรให้เราได้แบบสุดๆเลย แต่ดาบมันก็มีสองคมใช่ไหมครับ ในทางกลับกันมันก็ทวีคูณการขาดทุนให้เราได้แบบหนักหนาสาหัสเช่นกัน ภาพนี้มันอธิบายวงจรนรกของการล้างพอร์ตได้ชัดมากเลยครับ ลองดูนะ มันเริ่มจากราคาที่อยู่ๆก็ร่วงลงมา ทีเนี้ยพวกออเดอร์ long ที่ใช้ leverage สูงๆเนี่ยก็เริ่มเสี่ยงทันทีเลย ระบบมันก็เลยต้องบังคับขายทิ้งเพื่อตัดขาดทุน แต่พอมีการเทขายพร้อมกันเยอะๆ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ราคามันก็ยิ่งร่วงหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก แล้วการร่วงหนักกว่าเดิมนี้แหละ มันก็ไปจุดชนวนให้คนอื่นๆ โดนล้างพอร์ตตามกันไปเป็นทอดๆ เหมือนดอมิโนที่ล้มต่อกันไปเรื่อยๆ แบบไม่จบไม่สิ้นเลย และนั่นแหละครับ คือภาพของปรากฏการณ์โดมิโนที่ว่าการล้างพอร์ตแค่จุดเดียว มันลามไปจุดอื่นๆ ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนสุดท้ายมันกลายเป็นความเสียหายที่ใหญ่โตมหาศาลอย่างที่เห็นนี่แหละ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เรียกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมาก แพงระดับพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แล้วเหตุการณ์นี้มันสอนอะไรให้กับนักลงทุนอย่างเราๆบ้าง บทเรียนสำคัญสำคัญที่เราถอดออกมาได้จากเรื่องนี้เลยนะ อย่างแรกเลย leverage เนี่ยมันคือดาบสองคมนะ ทั้งทรงพลังและอันตรายสุดๆ อย่างที่สองอารมณ์ตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนได้เร็วกว่าอะไรทั้งหมดเลย แค่พริบตาเดียวจริง ๆ เพราะฉะนั้นการบริหารความเสี่ยงเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็นที่ต้องมีเลย และสุดท้ายต้องจำไว้ในใจเสมอว่า แค่ราคาตกนิดเดียว มันอาจจะกลายเป็นคลื่นสึนามิทางการเงินลูกใหญ่ได้เลย เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้ว เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขบนจอคอมพิวเตอร์ แต่มันคือบทเรียนราคา 892 ล้านดอลลาร์ที่คอยย้ำเตือนเราแบบเจ็บๆเลยว่า ความเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความเคารพและตระหนักถึงมันอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่ต้องถามตัวเองกันนะครับว่า ในเวลาที่เราดีใจกับกำไรที่มันถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นมากๆ เนี่ย เราได้เตรียมใจ หรือเตรียมแผนสำหรับความสูญเสียที่มันจะถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นตามมาด้วยแล้วหรือยัง